ให้กูเริ่มดี
Final Round งานแข่งบัดดี้ไฟท์นิวไดร์ฟนะคะ เป็น Mirror match นะ ระหว่างดันเจี้ยนนักผจญภัยทั้งคู่เลย
สลิปเสียสลิปเสีย
สลีปเสีย
สลิปเสียมา
อ้าวฮะ
อาโหนิวเวอร์เกาะกูหาย
เกาะเกาะเกาะอยู่ไหน เย้ยกลายเป็นดาบเฉยเลย
น้องเกาะกูหายอ่ะกูผิดไหมอ่ะ
แล้วแปดครับ
หัวแตกอ่ะ
เอาเทิร์นจั่ว
น้องขยับแขนนิดนึง
สภาพพอกันเลย
พี่ขอลบอันนี้หน่อย
ช้าดันจั่ว
หยิบวางโอเค มาเลย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
รวยเนาะ
คิวสองเปิดเจ็ด
บทจะรวยมันก็รวยจังเลยลูก
หกเจ็ด
ทำไมรวยจังอะน้อง
ชึบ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 โอ้เจอแล้วโอเกอร์
ขนมปังไหมครับ
เอ่อใช่ขนมปัง นี่ล่ะได้เช็คขนมปัง ยิวอีกสองเปิด
มึงเลียงปะเนี่ย
เปิดอีกเจ็ด
มันไม่ดูมันเลียงจังวะ โอ้เกาะกูไปไหนวะ กูกูให้เกาะกูแรกอะให้มันเล่นอย่างเงี้ยกูให้ขอเกาะได้เปล่า
เน็ต
โอ้โห จะร้องไห้เลย
มาที่ข้อ
มึงจะให้พี่มึงไอ้นี่ตลอดเลยวะเนี่ย
ขนมปัง
ขนมปังปิ้ง
ซีโอ
โอเกอร์อะไรอ่ะ
ใช่ใช่เลยใช่เลย
อันนี้โอเกอร์กับอะไร
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
เปิดห้า เจอแล้ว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 
โอ้โห
ก่อน
หมูหมูเกินน้อง
ไม่ต้องใช้ดาบสิงครึ่งนี่แล้ว
เอาไอ้เหี้ยมันทิ้งดาบใส่เพลงเลยเหรอโอ้
เดซิยะ
โอ้
แบทเทิลแล้ว ทำอะไรไหมครับพิลล่าไหม <laughs> ไม่พิลล่าผมจะไป
กูทำกูทำมานานแล้ว
ลิงสี่ จิ้ม
ซาวซาน่า
เอาไปอีกสามเหลือแปด
สิบเอ็ดเหลือแปดแล้วก็หก
แล้วก็หกแล้วก็ผ่าน
กูจะลงลุยเซียนาจัว ขอลุยเซียนาได้ไหมบุ๊ก บุ๊กพี่ขอลุยเซียนาได้ไหม
ไม่
ไอ้เชี่ยมึงเพิ่งมาเฮีย
ไม่ โอเกอร์
กูไปบ้าง
เอาจิเม
เบื่อแล้วอยู่คนเดียวใช่ไหมน้อง
เกรดก็ไม่มีเท่ากันอะ
เกมนี้พอกันแต่จะรวยไม่รวยอยู่ตรงนี้แหละ อ่า
คุณเลือกเป็นตั้งปาร์ตี้
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงนะไฟเยอร์ไหม
แต่ว่าคุณต้องมีปาร์ตี้หรือน้ำพุ เพราะว่าถ้าไม่มีก็
ไม่มีก็เลิกเล่นใช่ไหม
เพราะว่าตั้งปาร์ตี้ลงไม่ได้ไม่มีเกรด เอาอะไรครับนักผจญภัย
คิดสักครู่นะน้อง
ใส่ใส่มาแล้วเหรอยิงหนึ่งอะ
ใส่อะไร
ยิงหนึ่ง
ใส่มาแล้ว
ยังไม่ได้ปรับเลย
แก้เมื่อคืน มึงเข้าใจคำว่าแก้เมื่อคืนไหม
ยังไม่ได้แก้เลย
เอา continue
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหยิบมอนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นำ monster ไม่เหรอไปนะ
ใช่หรอ
มันไม่เหมือนกาโอไม่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเช็คกัน
นักผจญภัยน้องนักผจญภัยเว้ยน้อง
ฮะ
มึงเพิ่งหยิบมาใส่พี่ลืมเหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยหยิบนักผจญภัยเลยเหรอ
เอาแล้วมึง
เชี่ยมันเก่งจังวะ นึกว่าหยิบได้แค่มอนนั่นแหละเก่งว่ะแต่เวทมนต์ที่เป็นนักผจญภัยมันก็มีแค่ไอ้นี่ปะ กูมี่
อ่าได้ได้ได้
กัมมี่สลาม
ไม่เล่นเลย
อ่า
ไม่เล่นแล้วทำอะไรป่ะ
มูฟไม่ได้เอาเถอะ
เออมึงมึงไม่ได้ไง อันนี้ไปก่อนเลย
เน็ต
ก็มั่วไปกุมมี่ สองที
เหลือสิบ
สองที
เหลือแปด
ผ่านเลย อย่าตีกาโออ่ะตีกาโอได้ปะ
เอาสลามออกไปดิเดี๋ยวมูฟมาให้ตี
โอ้โห พูดจา
ขออนุญาตชาร์จชาร์จนี่แล้วกันแอนดอ โอ้ตัวเลือกสุดอันตราย
เอาเลย
ใบไหนคือ ขนมปัง
ขนมปังอะไรที่
ปังนอน
นี่
เลือกผิดดีมาก
ไอ้สัตว์เลยได้ขึ้น
ได้เกียรติคือแล้ว
โอ้โหเกลียดคือ
เน็ต
ฮะ เอางี้เลยเหรอแล้วก็มีที่ใส่พี่นะ
battle ละ ใช่ battle ละ
แต่กูต้องมูอยู่ดีเฮียกูซวยเลย
ลิงก์กลางอีกจิ้มกาโอได้ดับเบิลโตไปที่หนึ่ง ลุก
อ๋อมันเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เออ
เออ
เอาแต่ว่าเขายังไม่เป็นก่อนไม่ใช่เหรอพี่ <laughs> หยอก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 สามทีมาเลยไอ้เหี้ยง่ายๆ
ต่อยกลางซับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนโอเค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 เมื่อ
กูมี่ <laughs> ทำไมต้องตีน้อง
ครูไม่ชอบ
น้องผิดอะไร
ครูมูไม่ได้
น้องผิดอะไรมึงตอบกูซิว่าน้องผิดอะไรอ่ะ
โอ้โหมูไม่ได้ยังไงล่ะ
กูเปลี่ยน mission ก็ได้
mission ผมเคลียร์ไปแล้ว mission คุณล่ะ
แป๊บนะครับหยิบน้ำผจญภัยกันนี้ได้ใช่ไหม กินสักครู่นะน้อง
งั้นผมทำการ
ผมหยิบสิ่งที่เรียกว่าออสคาย
โอ้ my god
ออสคาย
คุณจะ
skill
เก็บนักผจญภัยและ dungeon enemy กามี่สลามกับ
ผมจะเก็บนะครับ
อ๋อโอเกอร์นึกว่าจะเอากาโอนะครับเนี่ย
ยังยังยังไม่ถึงเวลา
อ๋อยังยัง
ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อน
charge and draw เก่งครับเก่งเก่งมากตัวนี้
เก่งครับเก่งเก่งเก่ง
โอ้น้ำพุเราไม่ชอบ
รับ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 
ขอบ้างดิน้ำพุอ่ะ
รับ เทสคุง battle แล้วทำอะไรบ้าง move ได้นะ move ได้
อ่า
กีฬาฝ่าย
ขอดูหลุมหน่อย
นี่เราถึงขั้นต้องเช็คกันแล้วเหรอ
ยิงออเซอร์
ฮะ
ออเซอร์ไค เอกน้ำพุ เอาไว้ไหน
ต้องถามใช่ไหม คือคุณต้องถามผมใช่ไหมว่าจะเอาอะไรไปเนี่ยคุณก็รู้อยู่แก่ใจคุณก็รู้อยู่แก่ใจ
อ่าแล้วก็ต่อนะ เทสยาด้วย
โอ้โห
No mission complete today
แต่ไอวิเอื้อใครขอใบหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
เอาเถอะนะ
ไม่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 คอมพิวเตอร์แต่มันมีโล่ง จริงมันถือว่านี่แล้วเอาเลย
อันนี้ก็ ไม่เถียง
อามิโก
ไม่เถียงแล้วกัน
ไม่เถียงใช่ไหมครับคุณเถียงได้ไหม คุณมีอะไรคุณมีเกาะผมมีอะไรผมมีดาบ
เกรดหนึ่งเนาะ
ฮะเกรดเดียว
เกรดเดียว สามชิ
คำถามมือกี่ใบ
สามใบ
รับหมดเลยห้าเนี่ย
เดี๋ยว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 ยัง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 
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
เจ็ดคิดก่อน
มีบาฮามุดมั้ง
รู้เลยไม่มีอ่ะ
<laughs>
อาจจะเรียกจะเรียกหลงจีทักษิณก็ลงมาสองคิ ผ่านละ
ให้กูคออะไรก่อน
หลงจีทักษิณไง
ฮะ
มังกรจีนอ่ะ
ง่วงจริงถุย
บัดดี้คอนหนึ่งไงโอโอเกอร์มาเลยครับเจ้าคุ้ง
เดี๋ยวนะกูหยิบอาคาโอลงไปทำไมอะลูก
ขนมปัง
ขนมปังปิ้งปลาปะเปียงปังปิ้ง
สองเกตมาเลยเกาคุ้ง
จะสื่อกูอีกแล้วอ่ะ
แค่ซื้อหลายใบจัง
จะสื่อหลายใบ จะสื่อชอบ
เชสซื้อคุ้ง
คีราบันน่า
แปลกๆ
แอสทริกแอสทริก อัศวินรัติการ
นี่มันสายยิงบอร์ดนี่หว่า
อัศวินรัติการมูไหมครับ
อัศวินแห่งสายหมอบมูฟดีรอเลย
มูทำไมครับสายหมอก
ให้มิชชั่นเลย
ยิงหนึ่งแดม
โอกาส เหลือเจ็ด
mission complete เอ้ยมันได้แค่ใบสองใบใช่ไหม
ใบเดียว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 เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
เพิ่งประกาศเออร์ลาต้ามาก็จะเล่นแล้ว
ผ่านเลย
โอกาสครับ เข้าเธอครับจั่ว
อัศวินรัติการหรือเปล่าครั้บ
โอ ชาร์จแอนจั่ว
คุณเป็นอัศวินรัติการหรือเปล่า
คุณไม่มีเกต แต่ผมน่ะมีกูมี่
โอ้ย
จี จี เลยไหมครับเนี่ยโอ้ my god
ไปเลยครับ จีจี เลย จี จี ไปไปไป
เกมสอง
ทุเรศไอ้เหี้ย
บอกแล้วตัวเก่ง
ไม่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 ฟังนะ
ไม่มีกอรี่
มีก่อย
บอกแล้วกออกหายก็จบแล้ว
โกขายอ่ะ ผมเริ่มหลังแล้วไม่อยากเริ่มก่อนนะ
ไปเลย
อัศวินรัติกาเลยไหมน้อง ฮะ
เริ่มก่อนเริ่มหลัง
เริ่มเริ่มเริ่มหลังกันขอเริ่มหลังนะ
เอาจริงดิ
ฮะ
เอาจริงดิ
ไม่รู้ว่ามันถนัดเริ่มหลังมากกว่า
โอเคได้
ไม่ค่อยชอบเริ่มก่อนอ่ะ
ไม่รู้ถือถือคติเอ่อเล่นก่อนเลยก่อน
กูถือคติว่า กูจะขอตี
ช้าสอง
บุ๊กถ้ามึงจะสับมือให้พี่อย่างนี้นะลูก
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ตัดก็ได้ เออดีแล้วแหละ ปาร์ตี้ น้ำพุร้อน
โอ้โหมึงจะฟาร์มอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
คิวสองเปิดเจ็ด
เลือกเลย ไปไหน ไป รวย โอ้โหรวยจริงอีก เราไม่ได้ว่ะ
กินขนมปังใส่กอรี่
น้อง โอ้โห
สามขี้ผู้เล่นผ่านละ
ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ ชิบหายแล้วมือ บุ๊ก
อืม
มือกูเอาอีกแล้วว่ะ
อะไรอะ
มือกูเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ
เป็นไง
บั๊กอีกแล้ว
บัก
บั๊กแบบบั๊กในทางที่แย่ไม่บั๊กในทางที่ดีอ่ะ you know
แย่ละแย่ละ
จะรั่วว่ะ
ต้อง power หรือ defense แต่นี่ไม่มีสามพันเลยหกพันห้าพัน
สี
อืม
ไม่อยากพูดคำนี้เลยว่ะ
ว่า เอสสึ พุ พุวิฮะ บัมพุ
ไม่ใช่นะ โง่พอยังเข้าใจยัง
เชิญครับ
ลิงฮิวหนึ่ง ทำไม
อืม
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ของพี่
สิบเอ็ด
กูมีกูมี
เหลือเก้า สแตนแอนดอ
คือถ้ามึงจะตัดให้พี่เล่นอย่างนี้นะลูก
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เอาเลย
ชาร์จแอนจั่ว บัดดี้คอ
เอออันนี้ก็ของครบจังเลย
ขนมปัง
บาปะยังปังปิ้ง ไอ้เชี่ยบุกโคตรรวยเลย
โอ้ ไม่นะ
มึงอย่าเพิ่งบ่นมีนี่แล้วกูไม่มี
นาวีโคนาวีโคตรจะจั่วกูตกเกียรติ
item กูก็ไม่มีฮัลโหล ฮัลโหลน้องกูไม่มีอะไรนาวีอ๋อ
นี่ก็สี่
แย่ละ สงสารมึงก่อนไหม ฮะ มึงจะเอารวยอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาดรอขึ้นมือ
เอารวยเลยนะมึง
ใช่แล้วแล้วก็ต่อเลย
มา
ไว้ไหนคือขนมปัง
เวลาเล่นกับมึงทีอะไรเป็นอย่างนี้ทุกที
เรารักขนมปัง กิล่าเติมเกียรติไป เทสสึคุง
เท็ด
แบทเทิลแล้ว สี่คิ ทิมดับเบิลเออลิงกลางไม่ผิด เออฮะแล้วก็ เอาสลามออกก่อน
ทำไมต้องรังแกน้อง
เอาเทสออกด้วย
ฮะ
เอาเทสออกด้วยผ่านละ
คือคือต้องการอะไรอะบุ๊ก
ลืมคิดไปว่า มันก็ทั้งเทสทั้งสลาม หัวก็
คำถาม
ไอ้ที่ไม่ใช่
ขอให้ผิดได้ไหม
อย่านะเว้ย
ขวา ตั้งตะวันวาด
ไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกคุณน้อง คุณน้องเชื่อผมสิว่าผมไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
มีการ์ดอีกใบขึ้นมือไง Dancing Magician เยอะ
คุกุรุ
ใจเอ๋
continue
กลับมาสิ continue ดิ
แม่งตีเดิมเลยดีกว่า
<laughs>
ขนมปัง
เหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะจริงวะคือบอร์ดเหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะแต่นะ มูไม่ครับ
บูไม่ได้แต่กูทำอย่างนี้ได้ ลดเวฟ
ไอ้ทุเล่เลย
น้ำพุเก็บเลย
สองที่
เหลือเจ็ด
พัน
จั่วชาร์จแอนจั่ว คุโรราเคเทสึยะคุง
เข้ามา
แบทเทิล
ครับผม
เลือดเหลือ
เหลือแปดหน่วยเท่านั้น
กุมี่
ทำไมมันต้องเป็นอะไรกับกลุ่มนี
ลิงกลาง้สามคีผ่านละ
เกลียดกับเด็กจริงๆอะบุ๊ก เริ่มมี
เจ็ด
ไม่ชาร์จก็ได้เสี่ยงเลยกูเลือก
โอ้ย
ได้บัดดี้ขึ้นขึ้นไม่ไม่ไม่ก็จะจบมาวะ
ทำไมกูเลือกแต่ค่ายที่มันถูกว่า แล้วคุ้งทำไมถึงทำอย่างนี้
คนนายไม่ได้นี่ไงนะนายไม่ถูกเลือกไงล่ะน้องชาย
ออเซอร์
ขอเก็บก่อนแล้วกันนะน้อง
มันจะเอาสลามกับกอง
อันนี้ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเก็บไว้ใช้
ชาจู่อ่ะ วิชาชาร์จแอนรอ
โอ้โห ท่องเอาไว้ในใจ แล้วตะโกนว่าซาซาเกโย
บัดดี้ข้อ
ไปเลยขอเปลี่ยนบ้างดี อย่ารวยอยู่คนเดียวขอรวยบ้างได้ไหม
ห้า
ยังไงแพ้แล้ว
นักผจญภัย
นักผจญภัยอยู่เนาะ
ติดวันเพลินไหม ทำไมการ์ดมันโกงแต่วะ
ยูโน
การ์ดเก่งว่ะเฮีย เอ่อสงสัยเทพระเบิดกูไม่ทิ้ง เปิดเชนให้ด้วยขอบคุณ โอ้คอนติเนีย
จะสวินรัติการเหรอเจอกูหน่อย
เล่นผิดเองแหละต้องรอเปิด
มาเล่นนะผม
มามา
ไม่ตายอยู่แล้วแหละสามที่
เหลือสี่
สองที่
เหลือสอง
สอง
กอรี่
มาลุ้นหัวกองยำเมื่อ
เอเชียเฮ้ยทำไมไม่รอไอ้แฮก
แล้วทำไมไม่รอไอ้เฟสก็งงอยู่เหมือนกันทำไม
ลืมลืมลืม ลืมไปลืมไป
เอาแล้วเอาแล้วมีเรื่องแล้ว
ไม่ชอบสลามเลยว่ะจริง
รู้ยังว่าทำไมพี่ถึงเกลียดอ่ะ
ๆลืมไปมันมี continue อีกใบดีกว่าไม่งั้น
Continue no no one per turn นะครับ แป๊บนึงเช็คก่อน
แอคเฟส
มาลุ้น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 โชคชะตาเฮีย
ไอ้กอรี่ติ๊กเกอร์
ฉันสงานได้เปล่า
แอคแท็บ
กันไก่
กันไก่
กระดาษ
กระถาด ค้อน กันไกโอ้พี่เริ่มก่อน
กระดาษ เออแม่ง
สับไหมสับไหม
สับแล้วสับแล้ว
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าสับพูดสับตำแหน่งเริ่มก่อนเริ่มหลังไหม
แม่งเหมือนตาตาแรกไปเลย
ไม่คือพี่อะอยากเริ่มหลังแต่บุ๊กอะอยากเริ่มอยากเริ่มก่อนไง
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
สลับผลได้เยอะมากอะจริง
คอดันเจี้ยนอีก
มามามา
คอจอมัน
เอาเลย
หรือเปล่าวะ
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลย
เออมือตัว
มือได้อยู่ไม่แย่เท่าไหร่
ทิ้งขนมปังปิ้ง
ว่าแปลกๆโอ้โหมือรวยจัด
ตัวเลือก คำถามครับไม่เคยคิดตั้งปาร์ตี้
ไปนี้ กอรี่เกอร์เอาเกียรติไปตั้งปาร์ตี้น่ะให้เกียรติเยอะๆไง
โอ้ สามพี่เลยไม่รวยละ
แล้วเจ็ด
ผ่านเลยผ่านเลยไม่รวยไม่รวย รวยเกียรติอย่างเดียวแต่ไม่รวยมือ
จั่ว ชาจั่ว ตัวเลือก
โอ้โหเอจะรวยบ้างแล้ว
ไหนไหนคือตั้งปาร์ตี้
โอ้โหกองพังดุน อ่าไม่รวยเหมือนกันโอเคไปรวยเกรดรวยเกรดกันดีกว่ารวยเกรดกันดีกว่า
โอ้ยรวยเกียรติเฉย
มือเยอะกว่าถ้าไม่ใส่กอรี่อะถ้าใส่กอรี่ก็มือเท่ากันนะ
ปาร์ตี้คอโอเกอร์ ไปฉุบ
เอางี้เลยเหรอจะรวยอย่างนี้เลยเหรอ กันไกลทั้งคู่
ไม่ได้เลยเลย ทิ้งสลามใส่กอรี่
โอ้โห
ลงเทสยะ
ทิ้งสลาบโอ้โห
ตั้งน้ำพุร้อน
ทำไมคุณกล่าวรวยขนาดนี้
ลิงสี่จิ้มแต่อับ ไปอีกสาม แล้วก็อีกหนึ่ง
เดี๋ยวนะ จะเหลือเท่าไหร่เจ็ด
จะเจ็ดผ่านละ มือจนจัดอะตอนนี้
นั่นแหละผมก็บอกอยู่ว่ามือผมก็จน
โอ้โหจนจนตรงไหนว่ามีสี่ใบอะ โอ้คุณมีโอเกอร์เอ้ยคุณมีจีเอ็มอ่ะผมไม่มีจีเอ็ม
ผมขอฟาร์มหน่อยละกัน ผมจะใช้พลังแห่งขนมปุ้ง
ผมไม่มี จี เอ็ม อ่ะ
จี เอ็ม ผมเยอะมากนี่ไงผมมี จี เอ็ม อีกใบ
โอ้
จริงๆแล้วผมเป็นลูก จี เอ็ม อะไรอย่างนี้
เอียมือกูจนน่ะ
จริงๆผมเป็นลูก จี เอ็ม
จะเสีย โอ้ โดนเกียน
จริงๆผมเป็นลูก จี เอ็ม ไปเถอะเลยครับ
มามา
ทำอะไรปะ
ไม่ทำ
ลิงก์สี่
เหลือสาม
เรื่องดับเบิลสาม
ก่อผู้กล้า
อย่านะ
โอ้
โอ้โหจบขอบคุณครับ
เหี้ยเล่นอะไรวะเนี่ยมือไม่โง่จัดเลยไม่มีทีม จี เอ็ม สักใบ
จี เอ็ม พี่เต็มมือเลยเนี่ยผมสับอันนี้มาสามใบอะเต็มมือเลยอะ
ไอ้เกมสองแล้วกูไม่ระเบิดตอนเมนกูก็ชนะแล้วนะจริงๆ
ใช่ถ้าเกมสองไม่ระเบิดตอนเองชนะแล้ว
เออ โอ้ กูระเบิดทำไมวะตอนเมน
รีบรีบไงรีบไป
ก็มันจะได้มูไงลืมไปมีคอนติเนีย
แล้วพี่หยิบโชว์ให้ดูด้วยนะว่ามี
เศร้าเลย
continue
เศร้าเลย โอ้
ถอดได้เลยถอดได้เลย